สนับสนุนโดย เค เอส Offshore Investment ชอบหุ้นทั่วโลกด้วยผลตอบแทนที่คุ้มค่า เพิ่มอำนาจการลงทุนกับหลักทรัพย์กสิกรไทย ขายดีที่สุด เจ เอส พี City Town Home ใหม่ ติดถนนใหญ่ รังสิตคลองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนภาคเช้าวันนี้ กับดิฉัน THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยขึ้นมาแรงต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สำหรับในบรรยากาศเช้าวันนี้ ยังคงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่ากรอบของการขยับขึ้นมาค่อนข้างจะจำกัดแล้วนะคะ เราจะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันค่ะ ไปที่ตลาดฟิวเจอร์กันก่อนนะคะ พูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวันครับ
ค่ะสำหรับกลยุทธ์ในการเทรดฟิวเจอร์หลังจากที่เราลองกันมาหลายวันแล้วนะคะวันนี้ควรต้องมีการเปลี่ยนเทรนด์ไหมคะ
ครับ พอยังไม่ได้บอกนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนอย่างนี้คนที่เป็น run trend มานะครับ คน run trend ก็คือที่เอาว่าต่ำจากแปดร้อยแล้วกันของเราจะเป็นเจ็ด เจ็ดหกสองจุดห้านะครับ ถ้าจะถ้าจะปิดนะให้ดูว่าเย็นนี้ถ้าตลาดปิดต่ำกว่านะครับ แปด แปด เก้า แปด แปด เก้าจุดสี่นะครับที่จะเป็นจุดที่ที่จะเป็นตัดสินใจที่จะ ล็อก profit ออกนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่ run trend มาก็จะเป็นที่ long มานะครับจากแปดสี่เจ็ดนะครับ แปดสี่เจ็ดจุดสี่ แปดเจ็ดจุดสามแถวนั้นนะครับก็ใช้จุดเดียวกันนะฮะ ส่วนคนที่เล่นสั้นนะฮะ ก็ เมื่อเช้าลองไปแล้วนะครับ แปดเก้าสองจุดแปด นะฮะแล้วก็ดูจังหวะนะครับจบในวันนะครับบริเวณนี้เป็นบริเวณ overbought แล้วนะครับแต่สัญญาณยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะต้อง
ค่ะ
short นะครับ ให้ดูพร้อมๆกันนะครับก็คือตัวเลขนี้นะครับ ตัวเลข แปดแปดเก้าจุดห้า นะครับ ถ้าต่ำกว่าเนี่ยถึงจะเป็นสัญญาณ short แรกนะครับ
ค่ะ ก็แสดงว่ายังต้องรอจับตาดูนะคะว่าสัญญาณ short จะเริ่มหรือยังนะคะ
ก็ยังต้องย่อ long อยู่ฮะยังเล่นขา
ยัง
long อยู่นะฮะ
ยังเล่นขาลองอยู่นะคะถึงแม้จะขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ
แต่ต้องแต่ต้องแบบ แต่ต้องว่องไวแล้วต้องต้องวางแผนแล้วนะครับ
ค่ะ
ว่ามันถ้าปิดต่ำกว่าแปดแปดเก้าเนี่ยจุดสี่เนี่ยเราต้องเป็น short นะฮะ
ค่ะ
อย่างน้อยเราต้อง short close ก่อนนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณมาก
จำตัวเลขดีๆนะครับอย่าอย่าตัวเลขนี้ต้องจำดีๆนะครับ
ๆค่ะ
แล้วถ้าเกิดต้องทำนะฮะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ให้ดูว่ามันขึ้นนะมันขึ้นไปเก้าร้อย เก้าร้อยสิบ เก้าร้อยยี่สิบมันขึ้นไปได้หมดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เป็นตามนั้นก็อย่าเพิ่งไป short มันยัง long อยู่นะครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาต่อกันที่ตลาดหุ้นกันบ้างนะคะต้องบอกว่าวันนี้ยังคงขึ้นต่อนะคะสำหรับดัชนีหุ้นไทยนาทีนี้บวกขึ้นมา ห้าจุดสี่หก จุดแล้วนะคะ หนึ่งพันสาม ร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ดเก้า จุดนะคะ วันนี้คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี เอ็ม บี มาทางสายโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันนะคะ ถึงกรอบการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้พูดคุยกันกับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี เอ็ม บี ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้หุ้นไทยยังขึ้นต่อนะคะคุณธีรศักดิ์คะ
ก็เอ่อเรียกว่าตัวปัจจัยนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยขึ้นมาในรอบนี้ แล้วก็สิ่งที่นักลงทุนสังเกตได้ง่ายนะครับ ก็คือตัวของแรงซื้อนะครับของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่สองก็คือการ ซื้อสุทธินะครับในตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ซึ่งสองสองปัจจัยนี้นะครับรวมแล้วเป็นปัจจัยเดียวก็คือนักลงทุนต่างประเทศนะครับ มีการกลับเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยนะครับ แล้วก็ซื้อค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียวครับผม
ค่ะ ก็ถ้าอย่างนี้มาดูจากแพทเทิร์นของชาร์ตเป็นยังไงคะ
ครับในแง่ของตัวทิศทางนะครับ ตัวของตลาดหรือว่าตัวของ Set Index ในรอบนี้เนี่ยทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า นะครับ ถามว่าทำไม หนึ่งสามแปดห้า นะครับ ดูน่าสนใจในแง่ของการเป็นแนวต้านนะครับ ผมให้เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ ใส่เข้าไปในกราฟนะครับ ปรากฏว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ แบบ simple นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า พอดีเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งตัวของตลาดเนี่ยเลยทำให้
ค่ะ
Set Index เนี่ยมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นเนี่ยเกิดขึ้นครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็นี่เป็นเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ซึ่งเรามาทดสอบพอดีนะคะ
ไม่ใช่ทดสอบพอดีครับ เป็น indicator ที่ตัวของตลาดเนี่ยเป็นลักษณะของการขึ้นไปทดสอบ
ค่ะ
แล้วก็ตัวของตลาดเนี่ยกำลังจะบอกเราว่าถ้าสามารถทะลุผ่านเส้น สองร้อย วันขึ้นไปได้นะครับ ตลาดจะมีโอกาสขยับขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปดูโครงสร้างนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาที่เรายังเคลื่อนไหวต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ในช่วงนั้นนะครับ ไม่แปลกนะครับที่ตัวของ Set Index เนี่ยจะมีแรงขายเกิดขึ้นที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ที่เส้น สองร้อย วัน เพราะว่าเป็นจุดสำหรับการ Take Profit นะครับสำหรับตัวของนักลงทุนที่มีกำไรด้านล่าง ซึ่งผมคิดว่าต้นทุนที่นักลงทุนเลือกที่จะ Take Profit ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ครับผม
ค่ะ สำหรับกลยุทธ์ล่ะคะ เราขึ้นมาหลายวันแล้วนะคะ
ครับก็ต้องแยกกันก่อนเลยนะครับ ถ้าดูในแง่ของตัวตลาดนะครับ คนที่มีต้นทุนต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย นะครับ จุดนี้เป็นจุด take profit ที่น่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือถ้าเรา take profit แล้วตลาดไม่ลงนะครับ จะทำยังไงนะครับ หรือถ้าตลาดในแง่ของภาพใหญ่ในรายสัปดาห์นะครับ ในชาร์ตที่สองนะครับ Set Index ในโครงสร้างในรายสัปดาห์นะครับ ถ้าดูกันก็คือการทะลุผ่านแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ ขึ้นมาได้เนี่ยถือเป็นสัญญาณในเชิงบวกแล้วปรากฏว่าสัปดาห์นี้ตัวของตลาดเนี่ยก็ขึ้นต่ออย่างรุนแรงนะครับ
ค่ะ
โครงสร้างนะครับ ถ้าเราดูในรูปแบบสามเหลี่ยมที่ผมเคยเอาให้ดูอยู่ประจำนะครับ มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่ภาพใหญ่นะครับ Set Index เนี่ยจะมีโอกาสไปทดสอบบริเวณแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับหนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
ในโครงสร้างสามเหลี่ยมเนี่ยเงื่อนไขจะต้องอ่าเรียกว่าการปรับฐานของ Set Index เนี่ยจะต้องไม่หลุด หนึ่ง พันสามร้อยสี่สิบ นะครับลงไป
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเส้นที่ตีข้างบนนะคะ หนึ่งพันหกร้อย นี่
ใช่ครับ
คือต้องเป็นในกรณีที่จะต้องมีการปรับฐานไม่หลุด
ดีมาก
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบลงไป
ๆอ่า สี่สิบ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นตัวของ
ค่ะ
Set Index นะครับในระยะสั้นนะครับ ในระยะสั้นนะครับ ผมให้ดูชาร์ตที่สามนะครับ
ค่ะ
การทะลุผ่าน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า นะครับ เราจะพบแนวต้านที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการขึ้นไปจบโครงสร้างของการดีดตัวในภาพใหญ่นะครับ ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับ ตรงนั้นจะเป็นเรียกว่าเป้าที่ไกลที่สุดนะครับ ในแง่ของการดีดตัวของ Set Index นะครับ ทีนี้พอเราดูตัวของเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า นะครับ การเบรกขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จะเป็นจุด Take Profit ที่น่าสนใจนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับ
ค่ะ
ในช่วงสั้นนะครับ ให้จับตาแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับ อ่อนตัวลงมายังสามารถซื้อได้ครับผม
ค่ะ เอ่อ จะมีปัจจัยอะไรคะที่จะหนุนทำให้เรามีความมั่นใจได้ว่าคือการขึ้นมาในรอบนี้เป็นการขึ้นเพื่อไปต่อค่ะ
ในแง่ของการขึ้นเพื่อไปต่อผมยังไม่ confirm นะครับว่าตลาดเนี่ยจะไปแถวๆ หนึ่งพันหกร้อย เพียงแต่ว่าในแง่ของการขยับขึ้นนะครับ ถ้าเราลงมาดูในหุ้นรายตัวนะครับ เอส ซี บี นะครับ หุ้นในกลุ่มธนาคารที่เป็น lead ในรอบนี้นะครับ ปรากฏว่า เอส ซี บี นะครับ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ ขึ้นมาได้นะครับ แนวโน้มกำลังบอกเราว่า เอส ซี บี นะครับ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนจากแนวโน้มขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ ซึ่งในแง่ของจังหวะจริงๆนะครับ ผมคิดว่า เอส ซี บี ในระยะสั้นเนี่ยยังมีโอกาสนะครับที่จะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ไปทดสอบแนวต้านแถวๆหนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ในระยะสั้นเนี่ยการอ่อนตัวลงมานะครับ ให้แนวรับเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ดูเป็นจังหวะของการเข้าซื้อนะครับ เพราะว่าการเบรกขึ้นไปนะครับ เหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันตรงนี้เนี่ย การอ่อนตัวลงมาจะเป็นจังหวะของการกลับเข้าไปซื้อนะครับถ้านักทุนต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ยังซื้อสุทธิ แล้วก็รวมไปถึงการเรียกว่าซื้อสุทธิในตลาดหุ้น ซื้อสุทธิในตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ต่อเนื่องเนี่ย อย่างน้อยเป็นตัวยืนยันได้ว่านักทุนต่างประเทศเนี่ยยังมีการเรียกว่าเอาเงินเข้ามาในตลาดหุ้นไทยอยู่ครับผม
ค่ะ ก็เป็นตัวที่ต้องลุ้นกันนะคะ ส่วน KBank Pattern คล้ายๆกันหรือเปล่าคะ
เป็น K-Bank นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ ปรากฏว่าเริ่มมีสัญญาณการทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ ขึ้นมาได้นะครับ ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ในแง่ของโครงสร้างนะครับ แกปในระยะสั้นของ K-Bank ดูน่าสนใจกว่า เนื่องจากตัวของ เอส ซี บี นะครับ มีการดีดตัวที่ค่อนข้างแรงหลังจากประกาศผลการดำเนินงาน แต่ถ้าดูจากโครงสร้างในอดีตนะครับ ในช่วง ปีที่แล้วนะครับ KBank นะครับมีการดีดตัวไปทำจุดสูงสุดเอาไว้เนี่ยแถวแถวหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยผมคิดว่าตัวของ KBank กับการเบรกเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยขึ้นมาได้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่ตัวของ KBank เนี่ยจะมีโอกาสฟื้นตัวในภาพใหญ่ๆไปทดสอบแนวต้านแถวๆหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ KBank ถ้ามีการอ่อนตัวลงมาที่บริเวณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทดสอบเส้นสองร้อยวันตรงนั้นจะเป็นแนวรับสำหรับการเก็งกำไรนะครับเพื่อคาดหวังการฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่หนึ่งร้อยเก้าสิบครับผม
ค่ะ มาต่อกันที่ปตทนะคะ ก็พยายามที่จะผ่านเส้นค่าเฉลี่ย
ครับ อ่าใช่ครับในใช่ครับเมื่อกี้ผมให้ดูกลุ่มธนาคารสองตัวหลักนะครับปรากฏว่าพอเราลงมาดูหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับที่เรียกว่าเป็นหุ้นเรียกว่าขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นลีดในรอบนี้นะครับปรากฏว่าปตท.การดีดกลับนะครับในภาพใหญ่เนี่ยตอนนี้กำลังเข้าใกล้แนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเช่นเดียวกันนะครับที่สองร้อยแปดสิบนะครับถ้าปตท.นะครับสามารถทะลุผ่านแนวต้านที่สองร้อยแปดสิบเนี่ยขึ้นไปได้นะครับจะมีโอกาสขยับขึ้นต่อนะครับไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับซึ่งเป็นไฮของการดีดตัวในช่วงเดือนตุลาคมนะครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะ ค่ะ
โครงสร้างแบบนี้นะครับถ้าเราเทียบกับกลุ่ม เรียกว่ากลุ่มธนาคารนะครับปตท.ยังเทรดใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันคล้ายๆกับตัวของ Set Index นะครับ
แสดงว่ามีลุ้นใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น ไม่ใช่มีลุ้นครับปตท.จะเป็นเรียกว่าตัวที่จะทำให้ตลาดเนี่ยกลับขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับหรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ นะครับซึ่งในแง่ของการเก็งกำไรปตท.เนี่ยจะต้องเล่นลักษณะเดียวกับตัวของทิศทางตลาดแต่ถ้าเราสนใจในแง่ของการเข้าซื้อในช่วงอ่อนตัวเราต้องซื้อกลุ่มธนาคารเนื่องจากมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่แข็งแรงกว่าตลาดครับผม
ค่ะ มาต่อกันที่สผบ้างนะคะ
ครับ
แพทเทิร์นคล้ายๆปตทเลยค่ะ
อ่าใช่ครับสผ.ก็คล้ายๆกันนะครับโดยที่แนวต้านเนี่ยของเส้นสองร้อยวันจะอยู่ที่เจ็ดสิบแปดบาทนะครับในแง่ของจังหวะนะครับจะคล้ายกับตัวของปตท.นะครับแต่ไม่ใช่ลีดนะครับเป็นตัวที่ follow ไปตามตลาดนะครับสำหรับตัวของปตท.สผ.ถ้าตลาดนะครับมีการอ่อนตัวลงมาแล้วเรียกว่าไม่หลุดแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ลงไปนะครับผมคิดว่าปตท.ก็ดีหรือปตท.สผ.ยังน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าการอ่อนตัวลงมาเรายังสามารถคาดหวังการ ปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับในรูปแบบเดียวกับหุ้นในกลุ่มธนาคารอย่าง เอส ซี บี หรือว่าตัวของ KBank นะครับซึ่งผมคิดว่าตัวของสผ.กับการ เรียกว่าสร้างฐานในระยะสั้นเนี่ยยังคาดหวังนะครับการ ปรับขึ้นนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ แปดสิบ นะครับโดยที่ตัวของปตท.สผ.ในรอบนี้มีแนวรับนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม บาทเป็นจังหวะของการเข้าซื้อเก็งกำไรครับผม
ค่ะ มาต่อกันที่กลุ่มสื่อสารนะคะ ไปที่ Advance กันนะคะ
อ่าใช่ครับถ้าเราดูตัวของ Advance นะครับกับเส้นสองร้อยวันที่ผมวางเอาไว้ให้นะครับปรากฏว่า Advance นะครับมีการอ่าเรียกว่าปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยจะอยู่ห่างนะครับกับราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยมากที่สุดนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวของ Advance นะครับในตอนนี้เนี่ยเคลื่อนไหวแย่กว่านะครับแย่กว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารแล้วก็หุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับแต่ข้อดีสำหรับ Advance ในรอบนี้ก็คือ การที่ตัวของแจ๊สนะครับไม่สามารถเรียกว่าหา bank guarantee มาวางให้กับตัวทางกสทช.ได้เนี่ยจะส่งผลดีกับหุ้นในกลุ่มสื่อสารทั้งกลุ่มเลยนะครับยกเว้นตัวถูกนะครับ ในแง่ของตัว Advance นะครับถ้าสมมุตินะครับถ้าสมมุติว่าหรือถ้าตัวของแจ๊สนะครับไม่สามารถหา bank guarantee มาวางได้ทันนะครับภายใน ยี่สิบเอ็ด มีนานะครับ Advance นะครับอย่างน้อยเนี่ยเราสามารถคาดหวังนะครับการฟื้นตัวในภาพใหญ่ไปทดสอบแนวต้านที่สองร้อยสิบนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าแจ๊สตัวของแจ๊สนะครับสามารถหา bank guarantee มาวางได้เนี่ยการฟื้นตัวนะครับของ Advance ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการ rebound ในภาพใหญ่แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงมาทดสอบแนวรับแถวๆหนึ่งร้อยหกสิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบอีกรอบหนึ่งนะครับ ในระยะสั้นตัวของ Advance เนี่ยมี volume ซื้อกลับเข้ามาค่อนข้างโดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวลดลงนะครับในระยะสั้นแล้วก็ความคาดตัวของแจ๊สเนี่ยยังไม่สามารถ confirm ในเรื่องของ bank guarantee ได้ผมคิดว่ายังสามารถซื้อเก็งกำไรได้นะครับโดยมีแนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับผม
ค่ะ มาต่อกันที่ ดี แท็ก กันบ้างนะคะ ก็โหขึ้นเริ่มฟื้นแล้วนะคะ เราจะเห็นจุดต่ำสุดของ
ใช่ครับ
ดี แท็ก ผ่านไปหรือยังคะ
ดี แท็ก นะครับจุดต่ำสุดผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะผ่านหรือยังเพียงแต่ว่า downside ด้านล่างนะครับต่ำกว่าสามสิบเนี่ยมันมีค่อนข้างจำกัดแล้วก็โอกาสลงต่อค่อนข้างน้อยนะครับในขณะที่ถ้ามีการดีดตัวในภาพใหญ่นะครับซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับตัวของ Advance เนี่ยปรากฏว่า ดี แท็ก นะครับมีแนวต้านนะครับอยู่ที่บริเวณ สี่สิบห้าบาทนะครับสี่สิบสี่ สี่สิบห้าเนี่ยเป็นแนวต้านแรกนะครับแต่ถ้าเราใช้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยปรากฏว่า ดี แท็ก มีแนวต้านนะครับอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดบาทนะครับซึ่งตัวของ ดี แท็ก นะครับในแง่ของการขยับขึ้นเนี่ยผมคิดว่าโครงสร้างจะเป็นลักษณะเดียวกับตัวของ Advance นะครับก็คือจะต้องเอ่อเรียกว่าตัวของ แจ๊ส นะครับจะต้องไม่สามารถหา bank guarantee เนี่ยมาวางได้นะครับ ดี แท็ก จะมีโอกาสขยับขึ้นต่อนะครับแต่ถ้า lead จริงๆผมให้ตัวของ Advance นะครับถ้าเทียบกับตัวของ ดี แท็ก เพียงแต่ว่า gap ในแง่ของการฟื้นตัวของ ดี แท็ก เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ถึงแม้ว่าจะฟื้นตัวบวกขึ้นมาค่อนข้างจะแรงแล้วสำหรับตัวของ ดี แท็ก ก็ยังน่าสนใจยังมี upside อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็ในแง่ของ story นะครับผมคิดว่านักลงทุนนะครับที่เรียกว่า กำลังหาหุ้นนะครับหรือว่าหาหุ้นเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเล่นไปตามทิศทางตลาดนะครับให้ดูกลุ่มธนาคารเป็นหลักนะครับก็คือตัวของ KBank เอส ซี บี นะครับจะเป็น lead indicator ในรอบนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับจะเป็นหุ้นที่มีแกลบในแง่ของการฟื้นตัวในภาพใหญ่นะครับถ้าตัวของ Set Index ในรอบนี้นะครับการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยไปทดสอบเส้นสองร้อยวันที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วการปรับตัวลดลงไม่หลุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลงไปโครงสร้างใหญ่นะครับของ Set Index เนี่ยมีโอกาสกลับขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้ครับผม
ค่ะ ย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันนิดนึงนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ที่หุ้นขึ้นมาค่อนข้างจะแรงนะคะอย่างต่อเนื่อง แล้วในสัปดาห์หน้าเราจะยังเห็นโอกาสของการปรับฐานหนักไหมคะ
ครับ ครับในแง่ของตัว Set Index นะครับอย่างที่เรียกว่าย้ำมาตลอดนะครับในช่วงไตรมาสที่หนึ่งถึงไตรมาสที่สองนะครับจะเป็นช่วงของการฟื้นตัวในภาพใหญ่หรือถ้าตลาดกลับมาเป็นขาขึ้นจริงในปีนี้เราอาจจะได้เห็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับแต่อย่างน้อยตอนนี้เนี่ย confirm ในเรื่องของการฟื้นตัวในภาพใหญ่ของ Set Index แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันของ Set Index เนี่ยที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า นะครับคนที่มีกำไรหรือว่ามีต้นทุนต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะของการ take profit นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราดูจากโครงสร้างของหุ้นในกลุ่มธนาคารแล้ว Set Index ยังสามารถคาดหวังการทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันกลับขึ้นไปเคลื่อนไหวเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้โดยที่หุ้นนะครับที่เรียกว่าอาจจะเป็นลักษณะของหุ้นนำตลาดจะเป็นหุ้นในกลุ่มธนาคารที่ทะลุเส้นสองร้อยวันขึ้นไปได้นะครับส่วนหุ้นในกลุ่มสื่อสารตอนนี้เนี่ยเริ่มดูมีความน่าสนใจมากขึ้นถ้าตัวของแจ๊สนะครับไม่สามารถหาแบงก์การันตีมาวางได้เนี่ยกลุ่มสื่อสารจะมีแกลบค่อนข้างมากนะครับในแง่ของการฟื้นตัวในภาพใหญ่เนื่องจากตัวของแจ๊สไม่สามารถเข้ามาในตลาดได้ผู้เล่นจำเป็นสามเจ้าเดิมนะครับกลุ่มสื่อสารจะมีความน่าสนใจมากๆแต่ต้องลุ้นกันถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานี้ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ บี ค่ะกำหนดกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้าเราตามกันต่อนะคะ แล้วก็ต้องตามดูว่าปัจจัยของการขยับขึ้นมาของดัชนีหุ้นในรอบนี้ รวมถึงฟันโฟและแรงซื้อจากทั้งกลุ่มของนักลงทุนสถาบัน และก็นักลงทุนต่างชาตินั้นจะยังคงมีแรงหนุนต่อไปได้หรือไม่ และถ้าเกิดว่า Set Index ในมุมมองของคุณธีรศักดิ์มีการปรับฐานแต่ว่าไม่หลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุด แล้วสามารถที่จะขยับขึ้นไปต่อได้ เรามีลุ้นเห็น หนึ่งพันหกร้อย จุดกันนะคะ นี่เป็นมุมมองส่วนตัวของคุณธีรศักดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม Super Trader Thailand Season สอง ค่ะ